บักเก่งๆเลยทุกคน เออน่ะ หมดจะแล้วแล้ววันนึงก็แล้วแล้วทุกคน อันนี้เป็นยกสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้คักคักคัก โอ้ นี่สาวนุ่นนะทุกคน บริการเรียบร้อยทุกคน เออสุดๆ สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับรายการวิถีลาวบ้านนาเนาะทุกคน เอ่อพาทุกคน เกี่ยวเข้าอยู่กลางทุ่งเนาะทุกคน ถือว่าหลายคนเนาะเกี่ยวนำกันเนาะทุกคน เอิงโอ้เธอเธอเธอเกี่ยวเป็นขบวนการ นะทุกคนอืม บ้านนาพาสุข เอ่อเย็นสบายเย็นสบายสาวนา เออเนี่ยเจ้าของเนาะบ่าวลิงเนาะ เออบ่าวลิงเนี่ยเป็นเจ้าของเนาะ เกี่ยวเข้าบ่าวลิง เอาบ่าวปิ เลี้ยวมาเบิ่งได้ เลี้ยวมาเบิ่งที่ได้โอ้เธออันนี้บ่าวปีเด้อทุกคน อ่า โอ้ นี่สาวนุ่นนะทุกคน สาวนุ่นโอ้เกี่ยวเข้าบักเก่งๆนะทุกคน อ่าเกี่ยวแงบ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  นั่นบ่าวต้อมนะทุกคน อ่าเธอบ่าวต้อมแท้สุดยอดเลย เอ่อทีมงานบานนาอันนี้บ่าวแคทนะ บ่าวแคทก็เกี่ยวเข้าบักเก่งๆ เออไวสุดเลยทุกคน โอ้ คักคักคัก เอ่อผู้บ่าวผู้สาว สาวนุ่นแห้งบ่ว่าเกี่ยวบักเก่งๆแต่ว่า มือเอกเนาะ นี่บ่าวปิ บ่าวปีกับมือเอกเกี่ยวเก่งกว่าหมู่ไปก้อนหมู่เลยทุกคน เอิ้นหลายๆคนทุกคน ไปพุ่นแมนมัด เย็นสบายเย็นสบายสาวนา อยู่กลางทุ่งนาโอ้เกี่ยวได้หลายเติบเลยทุกคนพุ่น เกี่ยวไปได้หลายเติบแล้ว มัดมือนี้แล้วบ่แล้วเด้อทุกคนพุ่น นานะกว้างคักแมนมัดทุนนะ พุ่น ไปพุ่นแมนมัดทุน นากว้างคักทุกคน อืม อยู่นี่ก็หลายคนเติบเกี่ยวนำกัน อืมทีมงานบ้านนา พาท่านผู้ชม มีความสุขสนุกสนาน กับการเกี่ยวข้าวนานะทุกคน ยกสุดท้ายเด้อทุกคน โอ้เกี่ยวได้ เต็มกลางทงให้กลางทงนาละ หมดมือหมดเว้น หมดมือหมดเว้นโอ้คักคักทุกคน นักเกี่ยวกับเออหัวหน้าทีมงานโอ้เก่งขนาด เกี่ยวแงบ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  นักเก่งเก่งเลยทุกคน เออน่ะ หมดจะแล้วแล้ววันนึงก็แล้วแล้วทุกคน อันนี้เป็นยกสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้คักคักคัก สนุกกับวิธีลาวบ้านนาเด้อทุกคน ลงกลางให้กลางนา บัวบะบัวบะ โอ้คัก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  อืม อืม หอบแล้วเด้อทุกคนหอบเข้าแล้วเด้อ เกี่ยวแล้วก็หอบ บัวบะบัวบะ เริ่มหอบแล้ว เกี่ยวแล้วก็หอบหอบแล้วก็เกี่ยว โอ้สนุกสนานทุกคนในการทำงานทำนาทำไร เรียกว่าไปสนุกสนาน กับรายการวิถีลาวบ้านนานี่เนาะทุกคนโอ้คักคัก ผู้ลิบขี้ต้มก็มีผู้แนวเด้อก็มี สนุกสนุกสนุกทุกคนเลย สนุกกับการทำไรทำนา เย็นสบายเย็นสบายสาวนา ลิ้นขี้ตมบัวบะบัวบะทุกคน <laughs> ลมพัดมาช่วยช่วยเลยเย็นช่วยช่วยนะเนี่ย ບໍລິການຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ເອີ ສຸດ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  ຈັດການຮຽບຮ້ອຍ ແນ່ ໄດ້ເຂົ້າໄປໄວ້ບ້ານແລ້ວ ເປັນທາງການທຸກຄົນ
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຢູ່ກັບລາຍການວິຖີລາວບ້ານນາ ຂອບໃຈທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບທຸກທ່ານທີ່ໄດ້ຊົມຄລິບນີ້ແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ຄລິບນີ້ມາຮອດນີ້ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ ພົບກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປ ບາຍບາຍ.